สวัสดีครับนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ สุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้มาพบกันได้แล้วครับ กับช่องวัชรินทร์การเกษตรนะครับ ขอโทษพ่อแม่พี่น้องนะครับ หลายๆนะครับ ที่หายไปนะครับ บ่แม่นหยังเด้พี่น้องนะครับ คนเฮามันก็สิมีบางทีเนาะนะครับ มันบ่มีอารมณ์แหมพี่น้องนะครับ หนึ่งละเมื่อยครับ เมื่อยการเมื่อยงานครับ นะครับ ประสบปัญหาหลายอย่างครับพี่น้อง ว่าสิเป็นงานการครับ บ่แม่นว่าบ่มีเด้พี่น้อง <laughs> นะครับ งานการมันหลายพี่น้อง กะถามว่าหลายบ่ กะพอมีครับ พอมีเฮ็ดเรื่อยๆครับ ได้จอดแหน่ 2-3 มื้อ 4 มื้อนะครับ ก็เริ่มใหม่นะครับ บ่เกินนี้นะครับ ไถแหน่ จอดแหน่นะครับ ช่วงฮ้อนๆนะก็จอดยาวเลยนะครับ พี่น้อง ก็สิฮู้เนาะพี่น้อง ช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมาครับ จอดแปะเดือนเลยครับ จอดเกือบเดือนเลยนะครับ กระดุกกระดิกไปเลยครับ ฮ้อนแฮงครับพี่น้องนะครับ อากาศก็ช่วงนั้นก่อนสงกรานต์น่ะ ผมจอดตั้งแต่ปลายเดือนกุมภานะครับ ก็คือวันที่ประมาณ 24 25 เฮ็ดงานอยู่ ประมาณจอดวันที่ 28 29 โอ้ย วันที่ 27 28 นะครับ จอดมาถึงประมาณหลังสงกรานต์ครับพี่น้อง จอดเลย เฮ็ดบ่ได้พี่น้อง ฮ้อนฮ้อนนะครับ บ้านผมหนองบัวลำภูนี่นะครับ แต่ว่าก็บ่สู้ทางอื่นเพิ่นดอก แต่ว่าก็รู้สึกว่า 45 องศานี่ พอมีอยู่นะครับ แล้วก็หลังสงกรานต์มานะครับ ไปหยังเว้ยติ หลังสงกรานต์มากะไปเกี่ยวข้าวครับพี่น้อง ไปเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวนาปังกะ เกี่ยวกะเบิด ตั้งแต่หลังสงกรานต์มาไปครับ พอวันที่ 4 วันที่ 5 มีนาครับ ก็ได้อยู่แล้วระดับ 100 ไป 200 หนึ่ง หม่องหนึ่ง 100 ประมาณ 200 ครับ ประมาณ 200 บ่เกิน 200 ครับ นาปังบ่เกิน 200 สิว่า 300 ก็สิหลายโพด หม่องหนึ่ง เพราะว่าไถนำ เพราะว่านำบ้านผมนี่ผมบ่เกี่ยว ผมไปเกี่ยวทางอื่นนะครับ ก็ได้มา 200 กว่าไร่อยู่นะครับ กว่าบ่หลายดอก ก็ถือว่ากว่าอยู่ แต่ว่ากว่าบ่หลาย ประมาณนี้ครับ 210 แล้วก็ครับ หลุด 100 ลง หลุด 200 ลงมาหน่อยหนึ่งครับ บ่ได้เขียนไว้นะครับ แต่ว่าก็ประมาณนี้แหละครับ มื้อละ 15 20 ไร่ก็เกี่ยวได้ซุมื้อครับ บางมื้อก็ 4 ไร่ 5 ไร่ครับ มันงานบ่เต็มมื้อก็มีครับพี่น้องนะครับ ก็มาเริ่มไถนาก็สิบ่ ห่วย ว่าแต่วันที่ 5 มาพี่น้อง ก็ยาวจนถึงทุกมื้อนี้ครับ ห่างหายไปแน่พี่น้องนะครับ ก็มาเว้าถึงเนาะ หายไป ไปเฮ็ดหยังมากอะบอกให้พี่น้องฟังแล้วนะครับ แล้วผมสิมาเว้าสู่ฟังครับ ผู้ใดที่อยากได้ นี่ครับ M6240 นะครับ SUH นี่นะครับ พี่น้องต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้น้อยหนึ่งนะครับ มันบ่แม่นว่ารถสิ perfect สิดีไปซุอย่างนะครับ ผมก็เคยบอกแต่ผมออกใหม่ๆล่ะ ถ้ามันบ่มีปัญหาผมสิย่องอยู่นะครับ ผมสิย่องมันไปเรื่อยๆอยู่ ถ้าเฮาเจอปัญหาครับ บ่แม่นว่าเฮาสิคิดพ้อปัญหาก่อนจั่งสิมาบอก ผมต้องเจอกับตัวเองครับ จั่งค่อยกล้ามาบอกพี่น้องว่ารถผมมันเป็นจั่งซี้เด้อนะครับ อ่ะ รถผมนะครับ 2 ปีพี่น้อง ออกเดือนกุมภานะครับ กะ 2 ปีน้อยๆ พี่น้อง 2 ปีน้อยๆ นะครับ 2 ปีกับอีก 1 เดือน 2 เดือนนี่ละนะครับ 2,406 ชั่วโมงพี่น้องนะครับ มีปัญหาอิหยังแน่ แน่แล้วนะครับ หนึ่งครับพี่น้อง ซีลท่อตั้งครับ ทั้งสองฝั่งพี่น้องนะครับ ทั้งสองฝั่งนี่นะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยครับพี่น้อง เปลี่ยนทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เปลี่ยนทั้งสองฝั่ง พี่น้องก็สิว่า เอ้า ซีลใส่อันกับรุ่นใด ถ้าซีลของคู่โตมันนี่ดีนะครับ เป็นของ M5000 ครับ L4508 นะครับ สิใส่เป็นของตัวนั้นครับ แต่ว่ามันหาบ่ได้ครับ ของตัวนั้นนะ มันจะมีอยู่ศูนย์แล้วก็ต้องสั่งครับ ต้องรอ แต่ว่าขนาดส่ำกันมีรุ่นใดบ่ดีครับ ถ้าใส่ของ L45 ได้ก็ต้องใช้ของ 4750 ได้ครับ นะครับ ใส่ของ 50 แรงครับ มาใส่ครับ ก็รู้สึกว่าก็อยู่อยู่นะครับ อยู่อยู่นะครับ มันก็ต้องฮั่วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าผมลงปั่นนาน้ำแต่ละเทื่อก็ห่วย เอาเรื่องอยู่เด้พี่น้องนะครับ นาผมนะ ผมบ่กล้าถ่ายเบิ่งพู้นแล้ว ย่านมันติดตอนขับ <laughs> นะครับ เนี่ยนะครับ พี่น้องเห็นคานนี่บ่ครับ เนี่ย รถนาผมนี่สิเสมอคานไปเลยนะครับ เนี่ย ขี้ตมนะครับ ดันคานรถตลอดนะครับ นี่คือขี้ตมนาผมนะครับ บางที่อาจสิเลิกกว่านี่ อาจสิเลิกกว่าคานนี่ครับ เพราะว่าบางที่โคลนนะครับ ขี้ตมนะครับ เนี่ยมันขึ้นมาพี่นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ ท่วมนี่ก็มีนะครับ ประมาณ มันก็ต้องฮั่วเป็นธรรมดาครับ เพราะมันท่วมซีลมานะครับ ผมลงปั่นนาน้ำนะครับ แล้วก็ปัญหาที่สองครับ หางตกครับพี่น้อง อันนี้มาพี่น้อง หางตกครับ รถ ผมเคยผ่าแต่60ผมเคยทำ60มาคือกัน หางตกครับแต่ว่า60เพิ่นสิตกได้ว่ารุ่นนี้อยู่ นี่ก็ 2,000 กว่าชั่วโมงครับก็เริ่มตกมาแต่ พุ่นแล้วครับ2001 2002พุ่นละนะครับเริ่มเป็นว่าแต่พุ่นแล้วครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็สิเป็นแห้งจักหน่อยครับ พอหางตกเราปัญหายังเกิดตามมาว่าเดียวหางกระตุกพี่น้อง หางกระตุกนะครับ ผมมีหมู่หลายคนเขาก็ว่าใส่ไปโหลด มันน้อยปัญหานะครับ บางคนเขาใส่10 ปีก็ไม่มีปัญหาครับ M60 นะครับ แต่ผมว่าถ้าผมว่างงานก็สิถอดมาเปลี่ยนโอลิงอยู่ครับโอลิงมันซื้อก็ซื้อดอกนะครับ อันค่าอะไรบ่แพงครับ ค่าแรงนี่แหละมันแพง นะครับถอดยากครับ ลำบากแง่น้อย หลายคนก็ว่า คือบนล่องใส่ แขนยกเบิ้งแขนช่วยยกนะครับ ช่วยยกนะครับ สำหรับ60 62นะครับผมว่าถ้าใส่ช่วยยก ข้อดีมีบ่มีครับ ข้อเสียหลายกว่าผมว่า ข้อดีครับขันเราใส่ฟังนี้มันสิยกได้หนักครับ ยกผานได้ง่ายขึ้นครับ หนัก ยกผานได้หนักขึ้น แต่ว่าข้อเสีย มีครับหนึ่งครับแพงครับ10,000 กว่าบาท นะครับ10,000 กว่าบาท หลายคนว่า4-5,000ก็มีมันบ่ดีครับ ของ BM ก็10,000 กว่าบาทครับ ของตรงรุ่นมันนะครับแล้วก็หายากพร้อม นะครับ แล้วก็ข้อเสียที่สองครับ อันหนึ่งแพงครับอันสองครับยกซ่าครับ มันจะยกซ่ากว่าเก่าครับ เดิมๆก็ว่ายกซ่าแหละครับ บัดนี้มาเจอ ช่วยยกไปอีกซ่ากว่าเก่าครับ เพราะซ่าเกิดอย่างดีครับอย่าลืมครับว่ารถเฮาเนี่ย มันเป็นรถระบบเกียร์แบบไฮดรอลิก shuttle ครับพี่น้อง เพราะไฮดรอลิก shuttle อย่างที่ครับเขาไป เขาว่าเขาไถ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 มาปุ๊บ มาชนคันหน้าปั๊บทางนี้ แล้วเขาตบถอยหลังครับเอาพร้อมกันกับยกผานนะครับ บอกได้เลยครับว่าผานสิยกประทันครับ รถสิถอยก่อนนะครับ นะครับคือมันก็สิขาดความคล่องตัว เฉพาะเดิมๆบางที่นะครับ หางยังยกบ่ทัน หางนี่ยังยกบ่ทันรถออกตัวก่อน นะครับ บางที่ผานทั้งถูพื้นไปเลย นะครับ นี่แหละครับถ้าใส่ช่วยยกมันก็สิเสียบางนี้มันก็สิซ่าแน่ทำงานซ่า ความคล่องตัวก็สิหายนะครับก็สิได้ ไปหัวงานก็สิได้ดึงไม่เกียร์ว่าง ยกให้หางมันขึ้นก่อนค่อยดึงถอยหลังนะครับ พอดึงถอยหลังปุ๊บ เครื่องมันสิ เครื่องนี่นะครับ ถามว่ามันแฮงบ่ ผมว่ามันแฮงอยู่ แต่ว่ามันกะเครื่องเทอร์โบพี่น้อง 2,400 ซีซีนะครับ เทอร์โบครับ ถ้ารอบมันต่ำกว่า 1,000 พี่น้อง ยกหางพร้อมกันกับถอย แล้วเฮาสิไปใส่รอบสูงออก เปลืองคลัตช์ครับพี่น้อง เฮาก็ต้องใส่รอบต่ำออกกันบ่ พอใส่รอบต่ำกำลังมันบ่มีครับ ข้อเสียของมันเลยนะครับ พอใส่รอบต่ำกำลังมันบ่มีครับ มันก็เฮ็ดให้รถดับแน่ สะอึกแน่ แต่ว่ามันก็พอไปได้นะครับ มันแล้วแต่จังหวะเฮาเด้อครับ แต่กี้นี่บ่ได้เลยครับ ต้องนั่นจักหน่อย ต้องรอจักหน่อยครับ ตอนเดิมๆ เนาะนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนท่อแน่ เปลี่ยนสปริงกาวาน่าใหม่แน่ก็ดีขึ้นครับ ดีขึ้นหลายหลายเลยล่ะ ผู้ใดว่า 62 อืด ไปเปลี่ยนท่อก่อนครับพี่น้อง ลองเบิ่งก่อนนะครับ เอาท่อเดิมออกครับ มันอั้นครับ อั้นบักคักเลยนะครับ สำหรับผมนะครับ พอออกนี่รู้สึกว่าแฮงขึ้นหน่อยหนึ่ง หน่อยหนึ่งจนสัมผัสได้ครับ บ่แม่นว่าหน่อยหนึ่งบ่ฮู้จักว่าขึ้นบ่ขึ้นเลยครับ แต่ว่ารู้สึกว่าสัมผัสได้ว่ามันแฮงขึ้นนะครับ แล้วก็ไปใส่สปริงกาวาน่าครับ กะแรงขึ้นอีกไปอีกครับพี่น้อง รอบสูงก็ใส่ได้ดีขึ้นครับ ตอนนี้ไถแต่ไฮ่สองครับพี่น้องนะครับ ไถนาไฮ่สองอย่างเดียวครับ นี่ก็เป็นดินเหนียวนะพี่น้อง นี่นะครับ ดินเหนียวนะครับ นี่ก็ผมก็ถึงมาไถมาเกี่ยวครับ พุ่นนะพี่น้อง ข้าวเหี่ยนะครับ อันนี้ถือว่าหน่อยนะพี่น้อง <laughs> เขาจะว่า โอ้ รถบ่ปานใด ขนาดบ่ปานใดนะพี่น้องเนี่ย เพราะว่าจังซี่ครับ ข้าวท่งนี่นะ มันเป็นข้าวรถเกี่ยวคันหนึ่งเขามาเกี่ยวก่อนนะครับ เขามาเกี่ยวก่อน แล้วเขาไปตำตออยู่มุมนะครับ นะ อยู่มุมคูสาที่ครับพี่น้องนั่นนะครับ สูงๆ นะ เขาไปตำตออยู่คูสา เขาเลยบ่เกี่ยวต่อ ผมก็เลยมาเก็บครับ ข้าวมันขอบครับ บ้านผมสิเอิ้นขอบนะครับ ข้าวห่างครับ ข้าวขอบ ฮวงตกอยู่พื้นครับ มันก็ต้องมีเหี่ยแน่ครับพี่น้อง เพราะมันเหี่ยแน่ละเหี่ยหลายพุ้นละ ผู้ใดว่าเกี่ยวข้าวบ่เหี่ยนี่ โอ้ย บ่มีดอก ไปหามาโลด ผมบ่ตีผู้ใดเด้ แล้วรถคันนั้นเกี่ยวข้าวบ่เหี่ย บ่มีครับ เจ้าของนามโนเอง รถของรถเกี่ยวมโนเว้าไปซื่อๆ ครับ เหี่ยซุคันครับ รถเกี่ยวบ่เหี่ยสิเป็นไปได้จั่งใด นั่น ถ้าเกิดไปหันเพิ่นเอาคนเกี่ยวกับพอปานกันนี่ล่ะนะครับ <laughs> นะครับ ท่งเทิงขึ้นไปหันแถวที่มีเถียงนาน่ะนะครับ กับพอปานกันครับ เอาคนเกี่ยวอะนะครับ ก็เหี่ยคือกันครับ อันนี้รถครับพี่น้อง รถเฮาก็ต้องเหี่ยแน่ครับ แต่ว่ามันก็บ่ปานใดอะ แต่ว่าก็เหี่ยครับ ยอมรับครับว่าเกี่ยวเหี่ยครับ <laughs> ซ้ำเอาเหล็กไปตีเขาพี่น้อง ขนาดเฮาตักข้าวใส่ปากแท้ๆ คำข้าวอยู่ในมือเฮายังเหี่ยเนาะ บางเทื่อก็ได้ <laughs> นะครับแล้วก็ปัญหาอันสุดท้ายครับพี่น้องนะครับ ปัญหาที่3นะครับพี่น้อง ข้อเสียนะครับโอ้น้ำพี่น้อง โอ้ย โดนน้ำเนาะมัน อันนั้นผิดดีกว่า นะครับปัญหาอัน ที่3ครับ อันนี้ก็สิ จุกจิกแก๊งนายครับ แต่มันเป็นปัญหาดิพี่น้อง บ่เกี่ยวกันเด้พี่น้องนี่ โอ้กระเป๋าหายไปดิบ่เกี่ยว นะครับ คือเกียร์บ่ว่างครับ เกียร์มันสิบ่ว่างให้ ผมก็เคยบอกพี่น้องหลายคนว่า เราสามารถใส่ตัวนี้แทนคลัตช์ได้นะครับ เนี่ยนะครับ พอใส่เก่าๆมาครับเนี่ย ขั้นนี้มันสีรวมครับเนี่ย นะครับเนี่ยเห็นบ่ พี่น้องว่ามันรวมบ่นะครับ นี่นะครับ นี่คืออย่างนี้คือขั้นเกียร์เดียวเนี่ย เห็นบ่พี่น้องมีสองล่างเห็นบ่ครับ เนี่ย รวมมาได้พี่น้องเนี่ย ถ้าเขาโยกคุณเห็นครับ นี่คือขั้นเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับพี่น้อง ที่เราคุมอยู่ตัวนี้ครับ เพราะเขาเกียร์ครับ สมมติว่าเขาเกียร์เดินหน้าครับ ปึ๊บ มันขยับแค่นี้เองพี่น้องนี่ว่างครับ นี่ถอยครับ ข้อเสียอย่างนี้ครับคันอันนี้รวมครับ คือว่าเฮา นี่นะครับ เฮาดึงมาคือว่าดึงมาบนสุดจังสิ รถมันไปได้ครับ แต่ว่า ขัดมันยังจับบนสุดคือยังเฮาเลียขัดนี่ครับเขาดึงมาเปลี่ยน มันสิคือยังเลียขัดครับถ้าอยู่มาสุดนี่ ขัดจังสิจับเต็ม นะครับ ถอยหลังคือกันครับ ถ้าเขาอยู่ไปว่าสุดแบบนี้นะครับเนี่ย มันสิมีจังหวะที่ว่าอยู่ตรงกลางเนี่ย เพราะท่อตัวนี้มันหลวมครับบางที่นะ พอเข้าไปแล้วปุ๊บ ถอยหลังเนี่ย ตัวนี้มันหลวมครับแต่มันหลวม เกียร์มันเข้าบ่สุดครับเพราะเครื่องโทษมันดันเข้าบ่สุดนะครับ รถบ่แรงครับตื่นครับอันนั้นเทีย เดินกลายมาตั้ง พอตั้งเดินหน้าถอยหลังได้โอเคปุ๊บ ดึงมาว่างบ่ว่างพี่น้องบัดนี้ มันสิมีจังหวะคือยังเรียกขัดนะครับบึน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 อยู่ตลอด เนี่ยนะครับ เดินหน้าก็เป็นถอยหลังก็เป็นครับณตอนนี้นะ เวลาสิจอดกะตอนนี้ก็ต้องระวังครับเหยียบคลัตช์นะครับ เอานะครับ <laughs> ต้องเบิ่งให้มันดีครับ ผมก็เคยตีไปอยู่แมันบ่พี่น้องว่า รถรุ่นนี้นะ บ่อยากให้เด็กน้อยขึ้นเล่นขึ้นขี่นะ เพราะว่าที่ครับ เกียร์ว่าง สตาร์ทติดเลยนะครับเนี่ยเกียร์ว่างไง สตาร์ทติดเลย คิดเบิ้งแห้งเด็กหน่อยสินักกว่าไหนนี่เดินหน้าครับพี่น้องเนี่ย นิ้วเดียวเนี่ย แฮงหน้าถอยหลังเนี่ย พี่น้องว่าแฮงเด็กน้อยปี 2 ปีมันสิบ่มีแฮงอยู่ตินะครับ เด็กน้อยสมัยนี้มันฉลาด ติดเครื่องได้ครับ ว่าง อยู่แต่หน้าก็แล่นตัวบัดนี้พี่น้อง <laughs> นี่แหละนะครับ ข้อเสียมันก็มีครับพี่น้อง ข้อดีมันก็หลาย ข้อดีช่วงท้ายมันทนครับ เครื่องทนนะครับ แค่นี้ <laughs> ข้อดีมันนะครับ แล้วก็เกียร์สำบายครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับพี่น้อง คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ